เจ้าของร้านออนไลน์ฟังทางนี้ครับ อยากจะเอารูปรีวิวลูกค้าหน้าสวยๆ ไปโพสต์โปรโมทเพจ ระวังงานเข้านะครับ ยุคนี้กฎหมาย PDPA เขาแรงจริง ถ้าลูกค้าไม่ได้ยินยอมให้นำรูปไปใช้เพื่อการโฆษณา เขาฟ้องร้องเราได้ฐานละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเลยนะ โทษปรับไม่ใช่เล่นๆ อาจทำกำไรหายหมดได้เลย ทางแก้คือง่ายนิดเดียวครับ ต้องขอความยินยอมหรือ consent เป็นลายลักษณ์อักษรให้ถูกต้องทุกครั้งก่อนโพสต์ จะเป็นแบบฟอร์มหรือติ๊กถูกในแอปก็ได้ครับ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจและยังไม่มีระบบเอกสารที่รัดกุม ปรึกษากับทีมทนายมืออาชีพจาก HPM Law Firm ได้เลย เพื่อวางระบบ PDPA ให้ถูกต้องและปลอดภัยจากการถูกฟ้องร้องครับ